ชื่อตอน เอามีเวลา
อืม
มีเวลาเหลืออีกสักตอนไหม
ได้นะ
อีกสักหน่อยเอาของบูมไหมซอฟซอฟ
อ่ะฮะ สอบสอบ
เอาซอบๆก่อน
ผู้ชายคนนั้นริมทางรถไฟ
อ่าได้
อันเนี้ย ที่กล้าเล่าเพราะว่าพี่ฟ้ายังพี่ฟ้า
เอาอีกแล้ว
เห็น
ปวดหัวอีกแล้ว
เป็นครั้งแรก อันนี้เล่าย้อนก่อนว่าเป็นครั้งแรกที่ได้เจอกันกับพี่ฟ้าแล้วบังเอิญพี่ฟ้าก็เล่าว่าจะทำรายการเนี่ยแหละให้ฟัง
อืม
อันนี้ เสนอหน้า ไปว่าพี่ หนูมีเรื่องจะเล่าให้พี่ฟัง
ตั้งตอนก่อน
อ่า
ตั้งชื่อตอนว่าไงดี
เอ่อ
อืม
ผู้ชายผู้ชายเอ่อผู้ชายตามทางรถไฟไหม
เออ ไม่
เขาไม่เขาไม่ได้อยู่ตามทางรถไฟ
ผู้ชายผู้ชายชุดสีน้ำเงิน
อ่าโอเค
อืม
อันนี้ได้
ใช่
อืม
ผู้ชายชุดสีน้ำเงิน
คือ
โอเค
ต้องเล่า ย้อนไปก่อนว่า เพราะได้มีโอกาสเล่าเรื่องนี้ให้พี่ฟ้าฟัง ย้อนกลับไปเมื่อประมาณ สามสี่ ปีที่แล้วน่าน่าจะได้แหละสามสี่ปีที่แล้ว
อืม
ไปอยู่ที่จังหวัดสงขลา อำเภออำเภอหนึ่ง อ่าใช่อย่างนี้ดีกว่าแล้วบังเอิญว่าวันนั้นเนี่ย
อืม
เป็นเวลาประมาณสามทุ่มละสามทุ่มสามทุ่มเกือบสี่ทุ่ม แฟนเนี่ยจะไปหาเพื่อนที่อีกอำเภอหนึ่ง เราก็แบบอ่ะโอเคเราก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปด้วยกันสองคนก็นั่งซ้อนท้ายกันไปอะไรอย่างนี้ ขาไปไม่มีอะไร ขากลับเวลาตอนนั้นเกือบเกือบเที่ยงคืนประมาณห้าทุ่มกว่าค่ะ ค่ะเราต้องบอกก่อนว่าสถานที่ที่เราไปเนี่ยมันต้องมันเป็นเหมือนเป็นทางลัดเขาพูดว่าใช้ใช้คำว่าเป็นทางลัดซึ่งต้องผ่านแบบ เออเขาเรียกอะไรนะต้นยางสวนยางเนาะสวนยางสวนปาล์ม
บรรยากาศให้มาก
ทางรถไฟ
อืม
แล้วก็ทางรถไฟแล้วก็ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งขาไปไม่มีอะไร
อืมอืม
ขากลับ เราก็แบบ อ่ะจะเที่ยงคืนแหละแต่ด้วยความที่เป็นคน เป็นคนไม่ได้ ไม่ได้เห็นอะไรเหมือนพี่ฟ้าอะไรขนาดนั้นไอเราก็ไม่ได้คิดอะไรอ่ะเที่ยงคืนจะกลับ
อืม
จำได้ไหมคะที่บอกว่าเราข้ามทางรถไฟเนาะ ปรากฏว่าขากลับ เราก็ข้ามทางรถไฟ แล้วทีนี้ทางรถไฟตามต่างจังหวัดที่ไม่ใช่ให้คนขึ้นแต่มันเป็นทางรถไฟที่แค่รถไฟผ่านเฉยๆเขาก็จะมีป้ายอันใหญ่ๆเนาะ อันใหญ่ๆตั้งไว้หลักว่าอันนี้ก่อสร้างเมื่อไหร่เสร็จเมื่อไหร่โน่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้คือ ถ้าถ้าใครแบบ อยู่ต่างจังหวัดอะไรเงี้ยก็จะนึกภาพนี้ออกแหละ ก็ข้ามทางรถไฟมา ห่างตาเราเนี่ยตอนที่ข้ามไปเนี่ยทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากไม่ถึงห้าวินาทีด้วยซ้ำ ห่างตาของเราเนี่ย เราเห็นผู้ชายคนหนึ่งยืนอยู่ เขาใส่ชุดฟุตบอลเป็นสีฟ้าฟ้าน้ำเงินน้ำเงิน เป็นอุ้ย ขนลุก <laughs> เป็นผู้ชายตัวผอม คิดว่า ผมผมสั้นตัวผอมเขายืนอยู่ที่ ตรงเสาตรงตรงเสาตรงนั้นตรงตรงป้ายตรงนั้น
ไม่ได้สั้นซะทีเดียวนะไม่ได้สั้นมาก
ใช่ค่ะคือ
ไม่ได้สั้นแต่ว่าเป็นแบบรองทรง
ไม่ได้ยาวเหมือนอะตอมอ่ะอ่ะไม่ได้ยาวเหมือนอะตอมอ่ะแต่มันคือ
เหมือนแบบ เหมือนรองทรง
อ่าอ่า
เหมือนผมผู้ชายทั่วไปแต่เขาก็ไม่ได้ตัด skinhead นะคะ
อืม
เออใช่ ไม่ได้สั้นแบบ skinhead แต่ก็ไม่ได้ยาวแบบอะตอมคือผู้ชายทั่วไปตัด แล้วก็เราก็ขี่ผ่านไป แต่ตอนแรกอะด้วยความที่เห็นนะเราไม่ได้สนใจว่าแบบ ว่าจะเป็นว่าจะเป็นอะไรยังไงเราก็คิดว่าเราเห็นคนปกตินี่แหละเพราะเราเห็นภาพค่อนข้างชัด เราเห็นภาพค่อนข้างชัดแล้วคราวนี้เราก็ขี่รถไป เราก็ขี่ผ่านตรงนั้นไป อย่างที่บอกว่าทุกอย่างเกิดขึ้นไม่ถึงห้าวิเพราะว่าเราขี่มอเตอร์ไซค์มันไม่มีรถไฟด้วยตอนนั้นเราก็ข้ามไปเลย แต่สิ่งที่เราเห็นน่ะ ห่างตาของเราอะ เฮ้ยทำไมเขาเดินตามมาวะ ทำไมเฮ้ยทำไมเขาเดินจะถึงอยู่แล้วอะจะถึงเราอยู่แล้วอะคือห่างกันแบบห่างกันนิดมากห่างกันนิดเดียวมากอะ
แบบ ซอยขาตามรถเลย
ใช่เหมือนเขาสาขาจริงๆเขาแค่เดินธรรมดานะคะ
แต่เร็วมาก
เขาแค่เดินเขาแค่เดินธรรมดา ที่เราเห็นอะคือเขาเดินธรรมดาเลยแต่แบบ อโซเราขี่มอเตอร์ไซค์อยู่ แล้วแบบ เชี่ยไม่แล้วไม่ใช่คนแล้ว ไม่ไม่แล้วความกลัวของเราอะเรากอดเอวแฟนของเราตอนนั้นอะแน่นมาก กอดแน่นมากแล้วเหมือนแฟนอะรู้แล้วว่าเราเห็นอะไรสักอย่างแล้วเราบอกว่า อย่าทักนะขี่ไปเลยขี่ไปขี่ขี่ไปเลยขี่ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยคือกลัวมากกลัวแบบกลัวจนสั่นอะแล้วคือเราก็เหลือบมองเขาก็เดินตามมา
โห
เขาก็เดินตามมาแล้วเขาเดินแบบเหมือนเขาเดินแบบเดินอะเดินเดินแบบจะหาเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มันเหมือนจะเดินมาทักทายเพื่อนอะ จนสุดท้ายเราก็เราก็ไปถึงสวนยาง ไปถึงสวนยางนั้นแล้วเราก็ผ่านสวนยางนั้นไปปุ๊บขี่ถึงบ้าน พอกลับไปถึงบ้าน แฟนแฟนถามว่า เห็นอะไร เห็นอะไรก็เล่าให้เขาฟังเลยว่าแบบเนี่ยเห็นผู้ชายอย่างนี้นะใส่ชุดอย่างนี้งี้งี้งี้ผมผมสั้นนะใส่เสื้อฟุตบอลโน่นนี่นั่น สิ่งที่แฟนบอกมาก็คือว่า เมื่อไม่นานมาเนี้ย ไอ้ตรงรถไฟตรงนั้นน่ะมันมีรถกระบะข้ามทางรถไฟแล้วมันข้ามไม่พ้น คนขับเอ้ยรถไฟอ่ะก็เลยชนไปที่รถคันนั้นอ่ะแล้วคนที่เสียชีวิตอ่ะคือใส่เสื้อสีน้ำเงิน
อือหือ
ซึ่งจริงซึ่งเรื่องเนี้ย เป็นที่แบบมูลนิธิของจังหวัดสงขลาเขาเขาก็ลงใน Facebook ด้วยนะคะ ที่แฟนบอกตอนนั้นนะ
ชัดไหม ไปดูไหม
ไม่เหมือนเขาหาแล้วแต่แบบว่า ข่าวข่าวนั้นอะเหมือนเขาหาเหมือนเขาหากันไม่เจอวันนั้นอะแต่เขาบอกว่าคนที่เสียชีวิตวันนั้นอะเขาดูอยู่แฟนบอกว่าเขาดูอยู่แล้วมันไลฟ์สดอยู่แล้วเขาเห็นจริงๆว่าคนที่เสียชีวิตอะคือใส่เสื้อสีน้ำเงิน แล้วไปเล่าเรื่องนี้ให้พี่ฟ้าฟังและสิ่งที่พี่ฟ้าเห็นคือ
ลักษณะรูปร่างตอนนั้น
อ่า
ตอนนั้นน่ะบูมอ่ะไม่ได้เล่ารูปร่างให้พี่ฟัง
เออใช่บูมบอกแค่ชุด
อืม
อืม
ใช่แต่ว่าพี่เห็นลักษณะรูปร่างว่าเป็นผู้ชายผมแบบนี้นะตัดตัดเหมือนกับเป็นรองทรงแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ยาวเหมือนเหมือนตอมอะ
บูมบอกแค่ชุด
อืม
แต่ว่าไม่ได้ไม่ไม่ได้สั้นจนเกินเหมือน
อืม
skinhead
ใช่
แล้วก็เป็นผู้ชายที่สูงในระดับหนึ่งประมาณร้อยเจ็ดสิบห้าเลยแหละ
สูง
แล้วก็เป็นผู้ชายผิวสองสี
อืม
ตัวผอมไม่ได้ผอมแบบกลั่งนะผอมเหมือนกับเป็นกล้ามเนื้อ
อืม ใช่
ก็ยังอยู่ตรงนั้น
ใช่ทุกวันนี้คือ
ปวดหัวมากเลยเนี่ยนั่งฟังแล้วปวดหัวอยู่
ทุกวันนี้เขาก็ยังอยู่ใช่ไหมคะ
อืม
ใช่ซึ่งรายละเอียดที่พี่ฟ้าพูดมาเป๊ะกับที่เราเห็นเป๊ะมากแต่ตอนนั้นเราไม่ได้เล่ารายละเอียดให้พี่ฟ้าฟังเราเล่าแค่ว่าเขาใส่ชุดสีน้ำเงิน
อืม
ซึ่ง จะบอกว่าตอนตอนตอนที่เราบอกว่า เราเข้าเราเข้าสวนยางไปอ่ะเราผ่านสวนยางไปเราหลุดจากผู้ชายคนนั้นใช่ไหม
บรรยากาศสวนยางแล้วมันแบบน่ากลัวมากเลยนะ
ใช่
ทั้งมืดทั้งสูงต้นไม้แบบเต็มไปหมด
แต่เรา แล้วเหมือนเขาโค้งเข้าหากันอย่างเงี้ยพี่ฟ้าแล้วมันเหมือนเป็นอุโมงค์อ่ะ
เออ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 
อืม
บรรยากาศได้ แล้วคราวนี้หลุดจากหลุดจากตรงนั้นแล้วบอกว่าเออเราเข้าเราเข้าสวนยางไปแล้วเราหลุดหลุดจากคนนั้นมาใช่ไหมคะ คุณพระฉันมาเจอยายสปีดเวอร์ชันสวนยางจ้า
อุ้ย อุ้ยขนลุก ดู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 นี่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 
ไหน
ขนลุกมาก
โอ้ my god
ขนลุก
เมื่อกี้
แล้วมัน
เมื่อกี้เหมือนเล่าให้ฟังแล้วแบบว่ามันรู้สึกหาวตลอดเลยนะพี่ไม่รู้เป็นอะไรเออ
วันเดียวกัน
วันเดียวกัน
เจอสองเหตุการณ์
ใช่ที่เราบอกว่าเราหลุดมาจากคนนั้น
ครับ
เรามาเจอยายสปีดเวอร์ชั่นสวนยางพาราค่ะ
อุ้ย
คือเรามาเจอยายคนนั้นน่ะ
ขนลุก อุ้ยน่ากลัว
นึกถึงคน นึกถึงคนแก่เนาะคนแก่ที่เขาชอบนั่งแบบ นั่งแบบนั่งยองๆชันขาชันเข่าอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
อืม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 เออนึกออก ตำหมากอะไรอย่างเงี้ยนั่งเออ
อืม ลำบากเออนั่งชันเนาะคนแก่
อืม
ความไม่ตั้งใจก็คือแว็บแรกอะเราหันไปเราแบบเราโล่งใจแล้วเราหลุดมาจากฝั่งโน้นเราแบบเราเงยหน้าไปอ่ะเราไม่เห็นละ ซ้ายเออขวาไม่เห็นคุณพระทางซ้าย คนแก่ เที่ยงคืน แบบ feel แบบจะเที่ยงคืนมานั่งอะไรตรงนี้เท่านั้นแหละ
อืม
พอจะเที่ยงคืนมานั่งอะไรตรงนี้คิดในใจไม่ได้พูดด้วย เท่านั้นแหละ พี่ฟ้า พี่ฟ้าตอม
อืม
speed แบบ คือแฟนอะเราแฟน
คานใช่ไหม
เขาไม่เขาไม่ถึงอะ
คาน ขนลุกมากเลยอะ
เขาแบบ เหมือนเหมือนเขานั่งยองๆแล้วเขาเดินแบบเร็วๆเร็วๆแบบเหมือนเขา speed มาพี่ฟ้าแล้วคือตอนนั้นอะแฟนเราอะมันมันบิดแบบบิดแรงมากเลยนะเพราะมันรู้แล้วว่าเราเห็นว่า
เออเออเออ แฟนเห็นไหม
แฟนอะไม่เห็นค่ะแต่คือมันอะรู้แล้วว่าเราอะเห็นเห็นฝั่งโน้น
อืม
ไอ้มันก็ยังคิดว่าเรายังเห็นฝั่งโน้นอยู่เพราะว่าตอนแรกเราคลายมือแต่พอตอนหลังเราเกาะแน่นเข้าไปอีกเพราะเราเห็นไอ้ยายสปีดเนี่ยแบบซอยเท้าตามมาพี่ฟ้าแบบเราแบบ
อุ้ย น่ากลัวมาก
อะไร เราแบบมาทำไมมาทำไมมาทำไมอะไรอย่างเงี้ยเลยแบบ
เร็ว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 แบบแบบบอกแฟนไม่ไปเร็วเร็วเร็ว
วินาที ใช่ ไม่ได้บอกค่ะแต่วินาทีนั้นเกาะแน่นมากเกาะแน่นมากแล้วบอกแฟนว่า อย่าลดอย่าลดความเร็วอย่าลดความเร็วคือตอนนั้นอะยังไงก็ได้ให้มันหลุดจากเนี้ยพี่ฟ้าก็คือ เดี๋ยวตอนนั้นอะอยากด่าเจ้าของสวนมากว่ามึงจะมีที่กี่ไร่วะเนี่ยทำไมสวนยางมึงไกลขนาดนี้อะ
อืม
กว่ามันจะหลุดจากอุโมงค์นั้นมาได้อะพี่ฟ้าพอหลุดจากอุโมงค์นั้น
แล้วตามตลอดเลยใช่ไหมวิญญาณนั้นโอ้โห
ใช่ค่ะ พอหลุดจากอุโมงค์นั้นมาได้อะ เราหันไปเราเห็นเขาอะคือนั่งอยู่ตรงปลายอุโมงค์ตรงนั้นอะเหมือนเขาออกจากสวนยางนั้นไม่ได้
อ
อืมือืม
ม
ไปรู้ตอนหลัง มีคนแก่เป็นลมตายท่านั้นเลยเขานั่งอยู่แล้วเขาก็หงายหลังเป็นลมตายไปเลย
เอายายทำไมไม่ไปเกิดล่ะไปเที่ยวหลอกลูกหลอกหลานเนี่ยยายเอ้ย
คุณพระ
อืม
สองเหตุการณ์ในคืนเดียวแล้วก็หลังจากนั้นบอกแฟนว่าถ้าจะไปหาเพื่อนที่นี่อีกนะมึงไปกลางวันนะกลางคืนมึงไม่ไปด้วยแล้วนะ
เออ เออ
อืม
ไม่แล้วนะ
อืม
อุ้ยน่ากลัว
แล้วคือ ใช่แล้วคือเราแค่คิดเองนะพี่ฟ้าว่าแบบมึงอย่าตามมานะแค่นั้นเลยนะ พวกมึงอย่าตามมานะปูยิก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 ไปแบบ ยายสปีดเวอร์ชันสวนยางค่ะกลัวมาก
ก็ ที่ ที่สงขลานี่ก็ดังเรื่องนี้เนี่ยยายสปีดนี่แหละ ใช่ไหม
อ๋อ
อืม
ที่สงขลาไหม
น่าน่าจะใช่ใช่ไหมคะ
เออที่สงขลาใช
ใช่ไหม ใช่ไห่มคะเออ
ดังมากยายสปีดเนี่ยโดนกันแบบโอ้โหหลายรุ่นน่ะ แต่ว่าจะเป็นหน้าวัดในซอยตรงหน้าวัด
อืม อ๋อ
อีกที่หนึ่งเออเดี๋ยวพี่จะไปดูรายละเอียดแล้วเดี๋ยวจะหาข้อมูลมาลงในเพจ
อืม
อืม
อย่าลืมนะคะเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ถ้าอยากสนับสนุนพวกเราก็ผีฟ้าราตรีหลอนช่วยกันกดไลค์กดแชร์เนาะเป็นกำลังใจให้พวกเรานะคะ
ครับผม
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วก็ขอฝากเพจของบูมด้วยนะคะ
อืม
ถ้าใครเรียนรามคำแหงนะคะ ก็สามารถไปกดไลค์ได้นะคะกับเพจเมื่อฉันเรียนสื่อสารมวลชนนะคะ ซึ่งก็ลิงก์อยู่ข้างล่างนี้แล้วนะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากติดตามนะคะ ช่องทางโซเชียลอื่นๆของพวกเราเนี่ย ก็คือฝากลิงก์ไว้ข้างล่างนี้ด้วยนะคะ
ฝากลิงก์ไว้ข้างล่างเลย
อืม
ใช่ค่ะ
อ่า
แล้วก็เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะมาเจอกันอีกวันไหน เดี๋ยวเราจะแจ้งอีกทีหนึ่งในเพจนะคะ
อืม
วันนี้เป็นการไลฟ์ครั้งแรกของพวกเราทั้งสามคน
อืม ครับ
มีอะไรผิดพลาด
อาจจะมีผิดพลาด
ผิด
นะ
บ้าง
พลาดบ้างนะครับ
คะก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะ
ขออภัยด้วยนะครับ
อะตอมล่ะมีอะไรจะฝากไหม
คะ
มีครับอ่าสำหรับช่องของเรานะฮะเราก็มีช่องช่องหนึ่งนะฮะที่จะทำเพลงแล้วก็ทำรายการเป็นตัวตนของเรากับจะเป็นชีวิตประจำวันของเราเนี่ยแหละแล้วก็เป็นการทำเพลงที่จะเอาเพลงไปเผยแพร่ในช่องของเราเองนะฮะซึ่งช่องนี้ก็ชื่อว่าอ่าช่อง YouTube นะฮะก็จะมีเป็นเป็นเพจกับ Facebook ด้วยนะเออเป็นเพจ Facebook ด้วยนะฮะแล้วก็เป็น YouTube ด้วยนะฮะนั่นก็คือช่อง The Stranger at ไนน์ทีน เอทตี้โฟร์ นะฮะสำหรับช่อง YouTube นะฮะ
ลิงก์ด้านล่าง
ลิงก์ด้านล่างเลยนะฮะ แล้วก็ถ้าเป็นแฟนเพจนะฮะ ก็คือเป็น The The Stranger นะฮะ ก็คือมันจะอาอาจจะชื่ออาจจะชื่อไม่เหมือนกัน แต่ว่าเป็นเพราะว่าทางเทคนิคในของ Facebook เนี่ย อาจจะใช้ตัวที่เป็นตัว ad asset ไม่ได้ ก็เลยต้องใช้คำว่า The Stranger อย่างเดียวนะฮะ แล้วก็สำหรับช่องทางอื่นในการ
ก็ติดตามได้ข้างล่างนะคะ
สำหรับช่องทางอื่นก็สามารถติดตามได้ตรงลิงก์ใต้คำ
ลิงก์ด้านล่าง
ใต้คำอธิบายได้เลยฮะ เออ อืม ลิงก์ด้านล่างใต้คลิป
ก
อ่า
ได้เล็ยครับ
ก็พี่ฟ้าก็ฝากเพจ ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมในสังคมไทยเนี่ย ไปนู่นเลยค่ะ มือปราบหนี้นอกระบบไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะเออแต่ถ้าเกิดว่าอยากจะสนับสนุนพวกเรา อยากให้มีรายการดีๆ ให้สังคมเนี่ยมันน่าอยู่ขึ้น บอกในเรื่องของบาปบุญคุณโทษก็มานี่เลยค่ะ ผีฟ้าราตรีหลอนนะคะ
นะคะ
เราก็จะหาเรื่องราวดีๆๆสนุกๆเนี่ยมานั่งเล่าให้เพื่อนๆฟัง ยังมีอีกเยอะแล้วก็ยังมีเรื่องที่สนุกๆสำหรับฟ้าเนี่ย
อ่า
ก็ยังเหลืออีกหลายเรื่องที่ยังไม่ได้เล่า ทุกเรื่องพีคหมด
ใช่ค่ะ
ของฟ้านี่พีคทุกเรื่อง
ใช่ค่ะ แล้ว อี พี หน้าที่บอกว่ามีเรื่องของอะตอมมาฝาก โดยที่
ครับ
พี่ฟ้าไม่ได้ตั้งใจเนี่ย จะเป็นเรื่องไหน จะเป็นเรื่องแบบไหน
อืม
เรื่องราวยังไง ก็ขอฝากทุกคนด้วยนะคะ สำหรับคืนนี้นะคะ พวกเราทั้งสามคนขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายสวัสดีค่
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะค
สวัสดีครับ
ะ
ะสวัสดีค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์
ค่
เพื่อนๆพี่ๆทุก
ด้วยครับสวัสดีครับ
ะ
คน
สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ
Subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบาย
ครับผม บ๊ายบายครับ